คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตกันหน่อยค่ะหลังจากที่มีคำท้าทายคำเชิญชวนก็ได้บอกว่าให้นายแพทย์ชลน่านแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขนะมาตรวจสอบได้เลยโอ้เขาก็ไปกันค่ะเมื่อวานไปหลายหน่วยงานนะคะไปดูที่สำนักเขาหน่อยที่การรักษาเขาเนี่ยที่นนทบุรี
ค่ะ อืม
อ้าวปิดกระทันหัน
ยังไงคะ อืม
จะว่าเราไปไม่ตรงวันหรือเปล่าก็ไม่ใช่คนที่เขา
เปิดเหรอ
ค่ะ
มารอรักษาอยู่เต็มเลยก็ไปถามคนที่เขามารอรักษาแทนเนาะว่าทำไมเลือกมาที่นี่เขาบอกว่าไปที่อื่นนะไม่หายนี่จ่ายเงินค่าการรักษาล่วงหน้าไปแล้วไม่ใช่น้อยๆนะคะผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพตำรวจสอบสวนกลางตำรวจบก.ปคบ.ตำรวจสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปตรวจสอบศูนย์อบรมศาสตร์ฝ่ามือพลังจิตตรงนี้คือสถานที่รักษาผู้ป่วยนะคะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทปวดหลังคอบาไหล่เป็นทางเลือกในการรักษาค่ะแต่ว่าสำนักปิดเงียบไม่ได้บอกนะว่าจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่อ้าวคนหลายคนเขาก็มารอรับการรักษารอเกอร์ก็มีอันไหนๆมาแล้วมาคุยกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
บางคนบอกแบบนี้อาจารย์เอกเนี่ยนะนัดมารักษากระดูกทับเส้นโอนจ่ายค่าครู
ค่ะ
ค่ารักษาก็ไม่ใช่เป็นค่ารักษาเนาะเป็นค่าครู
อืม แบบนี้เขาต้องเรียกค่าครูเนาะจะได้ดูแบบ
มีของ
มีของนิดหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่หลัก500 1,000จ่ายไปแล้ว
ค่ะ
5,000ที่ต้องมารักษาเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยไปคลินิกไปโรงพยาบาลกินยาแล้วอะไรแล้วมันไม่หายบางคนบอกว่าปวดเอวปวดหลังปวดสะโพกโอ้โหเป็นมานานแล้วเรื้อรังไปรักษาหลายที่ไม่หายพอเห็นคลิปอาจารย์เอกบอกว่ารักษาหายได้มันคือความหวังในการอยากจะหายจากการเจ็บป่วยถูกไหมคุณผู้ชมเขาก็อยากมาลองรักษาด้วยวิธีนี้ดูค่ะ
ทางไลน์ทางเฟซบุ๊กทางอะไร
เพิ่งเห็นใช่ไหมคะเพิ่งเห็นข่าว
นานแล้วค่ะ
อ๋อเห็นนานแล้ว
แต่คราวนี้เราก็ยังไม่ว่างที่จะมาแล้วก็ ไม่รู้จะติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่ก็วันนี้ก็กะจะขอเบอร์โทรศัพท์ เพื่อว่าจะได้โทรติดต่อได้แค่นั้นเอง
อ่ะ ไม่เจอตัวไม่เป็นไรแต่
ค่ะ
แจ้งข้อหาได้แจ้งไป3ข้อหานะคะการเปิดสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นหมอเถื่อนเปิดรักษาโดยไม่มีใบประกอบโรคศิลปะไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมไม่ใช่แพทย์แผนไทยด้วยเดี๋ยวพนักงานเจ้าหน้าที่จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจบก.ปคบ.ต่อไปค่ะ
ค่ะ
อยากจะเตือนประชาชนนะครับความเชื่อก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ในการรักษาเนี่ยทางภาครัฐเองเนี่ยได้เปิดสถานพยาบาลเพื่อรองรับรายการให้ถูกวิธีฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าถ้าท่านไปเชื่ออย่างนั้นเราไม่สามารถจะขัดอะไรได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ